ไหม เป็นแฟนให้อะเปล่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่ะมีละ
คิวศูนย์ขยับหรือยัง ขยับหรือยังนะ
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหลน้องอื่น ตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อเล่นเกมอยู่เหรอ อ๋อเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วนี่ อ๋อเราก็ต้องมีกันแบบนิดนึงอัปเดตกันบ้างฮะ ก็นิดนึง คุยวันละเล็กน้อย
อืม
ขิงหรือเปล่า
อะไรนะ
ขิงหรือเปล่า
หนูไม่ได้ขิงหรอกผมขิงไม่เก่งหรอก เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างครับ อ๋อ หมายถึงว่า สบายดีกันนะครับ
สบายดีค่ะ
รวมมา
เดี๋ยวผมป้อนยาไหมฮะ ครับผมสบายดีก็ดีใจนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มาหานะครับผมก็มาเรามาอัปเดตกันดีกว่ามาอยากรู้อะไรอยากรู้เรื่องอะไรมาเปิดให้ถามเลยมา อะไรนะสบายดีไหมสบายดีครับนี่มีหลายคนเนี้ย แบบโอ้โหบินมาด้วยใช่ไหมไม่ได้บินมาหรอเดินมาใช่ไหม อะไร ทำไมคะ
ใช่ละ ใช่ละ
เมื่อวานถูกหวยกินไหม
มันออกวันเกิดบอสอะ06 06
ศูนย์ใช่ไหม ผม ไม่ เสียดายเหมือนกัน อาจจะเป็น อายุหรือเปล่าสำหรับสิ้นเดือนนี้26
พอพี่ออกจากวงการละ
อะไรนะครับ โตเป็นหนุ่ม โอ้ย26แล้วว่าไวมากเลยครับทุกคน
เออ
โอ
เออ้
26แล้วเป็นหนุ่มแล้วนะ
บอสเป็นหนุ่มแล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
พี่ก็เป็นพี่สาวสวยๆของผมนี่แหละ
เออ
นะครับ
ดีมาก
คอนเสิร์ตก็ ขายหน่อยละกัน นี่มีอันนี้มาคอนเสิร์ตผมกันหมดเลยไหมครับมีใครมาคอนเสิร์ตผมบ้างไหม มาไหมฮะ Come my concert มาคอนเสิร์ตผมไหม ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปคอนเสิร์ต ให้อีกคนดีกว่าบอสซีเกมร้อง แต่บอสเจี๊ยบไม่ไปวันนั้น
มีกี่เพลง บอสมีกี่เพลง
ไม่อยาก spoil เลยอ่ะ ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อยครับ
มีโจโจป่ะ
98แล้วกัน
มีโจโจไหม
มีโจโจ้ไหมหรอ ทำไมอ่ะ ใบเพลงหน่อย ไปดูได้ที่ แฟนเพจ Dream Warrior อะไรนะ อ๋อคำปากไม่ตรงกับเนื้อเพลงหรือเปล่าใช่ครับผมไม่งั้นก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันนะฮะผมก็ จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ใหม่มาก เราได้ทำในสิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยได้เห็น ซึ่งจะดึงอีกตัวตนหนึ่งผมออกมาเลย
จะจึ้งกว่าเดิมอีกเหรอ
จะ เขาเรียกว่า <laughs> มันจะเป็นอีก next step หนึ่งนอกจากร้องเพลงนอกจาก performance แล้วเล่นกีตาร์แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะอะไรนะฮะ
เล่าเรื่องราว
โหนสลิงเลยเหรอจริงๆถ้าฮอผมโหนได้ผมน่าจะโหนแล้วนะฮะ
ความสูงลูก
ใช่ครับผมแต่ ผมก็กลัวอยู่ดีหมายถึงว่าคอนเนี้ยผมก็กลัว
อานะ
ไม่มีอะไร
นะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่มีเวทีด้วย ไม่มีเวทีด้วย ไม่ได้ไปด้วยนะใครจะมาเจอไม่เจอนะครับไม่เจอนะแต่ใครดู live stream นะฮะก็สามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับผม live streaming
มี L ไหม
นะฮะ อะไรนะ
มี L
มี L ไหม L อะไรอ่ะ L O V E อ๋อมี L O V E ไหมใช่ไหมก็ ก็
แก้วก็พอมันแห้ง
ฮะก็คอมันแห้งใช่ไหมก็จริงๆก็มีเครื่องดื่มไปนะ จ้า น้ำเปล่า soft drink
แก้ว restock ไหม
soft drink อะไรอย่างนี้
แก้ว restock ไหม
แค่ restock ไหม ถ้าเรารีมาเนี่ย
รุ่น Midnight อ่ะ
Midnight เอา Midnight หรอแก้วหรอ
มีรุ่นอื่นเหรอ รุ่นอื่นเราก็พร้อม
ฮะ รุ่นอื่นก็พร้อมเหรอ ดีจริงเหรอจะดีจริงเหรอไม่มีแก้วมาใช่ไหมฮะใครไม่มีแก้วบ้าง
มีแล้วแต่อยากมีอีก
อยากมีอีก
ใช่
อยากมีแก้วอีกคนเราจะมีแก้ว
กี่ใบก็ได้
โอ้
เอาไว้เทใจให้เธอ
จริงเหรอ โอ้เอ้ยแต่จริงๆมันใช้ได้จริงๆนะแก้วนะ มีคนถามหา ใครฮะ หลายคนเลยเหรอ
หลอดมัน
อ๋อ สวัสดีครับโอ้ยจริงๆโอเคครับผมได้เลยเนี่ยเราก็กลัวทุกคนจะมีแล้วแต่ไม่เป็นไร สำหรับ งานพิเศษพิเศษก็ ต้องมีอะไรที่พิเศษพิเศษให้คนพิเศษอยู่แล้ว ใช่ไหม มีให้เธอไหมนะ เนื้อเธอไหน อุ้ย ไม่บอกได้ไหมครับ เดี๋ยวมันจะฮอปนะ
เขาพูดเรื่องอะไรเธอโยงอ่ะเธอโยง
รออะไรนะ เธอโยงไปไหนไม่มีนะโยงไปไหนเลยตอนเนี้ย ไม่มีโยง ไม่มีพิรุธเลยผมไม่มีพิรุธเลยนะฮะ แน่นอน ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากคอนเสิร์ต คิดว่าทุกคนน่าจะ สนุกแบบไม่ใช่ว่าสนุกแบบเจอนะ
พรุ่งนี้ได้เลยไหม
มันจะมี story มีเรื่องราว นะฮะ
ทำไมรู้ว่าแฟนคลับสายไหนวะ
เดี๋ยว
ข้างเวทีข้างเวทีว่างใช่ไหม
ผมรู้แล้วพอผมทำคอนเสิร์ตนี้ออกมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าเราจะแบบว่าขยับให้ดูแบบอินเตอร์ขึ้นไหม อะไรอย่างนี้แต่ว่าพอทำปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
บ้าน
แต่ว่า
พอ
แบบนี้เราก็ ชื่นชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะ ทำให้มัน balance กัน แน่ๆนะฮะ จริงๆเรารู้สึกว่าพวกเธอเนี่ยชอบ งานโจ๊ะๆนะจะจัด live house ให้สักงานป่ะ <laughs> เอางาน live house ให้สักงานป่ะ เอานะฮะ
พร้อมนะ
จริงเปล่า
จริง
จดนะ จดนะตามด้วยนะตามด้วยจดแล้วตามด้วยนะฮะ น่าทำนะ ไม่ติดอ่างเลย <laughs> ตื่นเต้นแหละตื่นเต้นไม่ค่อยได้มาเจอทุกคนแบบงานแบบนี้บ่อยๆเนาะใช่ไหม
บอสของตกแบบเวทยูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวก่อน เออ หลังยังดีอยู่ ขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกรอบรอบนี้อะไรตกอ่ะ
ใจพี่ตก
ใจพี่ตกเหรอ
ไม่ต้องลงมา
อ๋อเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวใกล้เกินไป When I'm with you นะพี่ไม่ถามสุขภาพหลังผมเลย นะฮะ สภาพหลังไม่แบบสภาพเขา ลงแล้วขึ้นยากมากนะฮะ
26เองนะ
26
กระดูกเธอ26เองนะ
กระดูก26เองนะ
กระดูกพี่นี่
โอ๊ย เราเชื่อว่าเธอไหวเพราะว่างานรับปริญญาเรา พวกเธอใส่สุดทุกคนเลย
ไม่
ไม่มีใครนั่งเลยวันนั้นอ่ะ ไม่มีใครนั่งเลย
ไม่มีเก้าอี้
ไม่อ๋อไม่มีเก้าอี้หรอ อ๋อบัตรยืมใช่ไหม
ไม่แต่ปีแรกอยู่ในดงปลาสวาย
อ๋อ
เห็นภาพเลย
เฮ้ย โอ้โหพูดซะ
มันสนุกมันสนุก
รู้สึกไม่มีนะสนุกใช่ไหมฮะอยากให้ทุกคนสนุก บอสเป็นไงพวกเราเป็นอย่างนั้นเหรออ๋อจริงเหรอเป็นคนเรียบร้อยจริงผมเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
เชื่อ
ฮะ ไม่เป็นไรบอกตัวเองได้ ไม่มีใครบอกเป็นคนพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักใช้กันแดดแบมี
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน
ซื้อ ชอบช้อปปิ้งที่บิวเทียม บิวเทียมลด 60% ทำไมยังไม่ช็อปอีก โหนานทีมีหนหนึ่งนะทุกคนมีหลากหลายแบรนด์มากแต่ว่า BAREME ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะ นะฮะ อะไรนะ ผม develop เองด้วยนี่ส่งสคริปต์มาย่อพูดเล่นนะจริงๆคือการทำงานเราได้มีการคุยกัน นะเราได้มีการประชุมกันเราได้มีการแบบว่าเฮ้ยแบบคือผมเองอยากทำสินค้าสักตัวหนึ่งออกมาเพื่อที่จะแบบ เป็นลายแบบสกินแคร์ อ่ะเป็นลายเธอว้าวปลอมมากเลยอะขอโทษนะจริงเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพูดกับใครเลยนะฮะผมเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าโอเค หน้าบ้านเราเดินมาอยู่บนเวทีถือไมค์หลังบ้านนี่ผมเดินเข้าออฟฟิศบิวเทียมเลยนะ ผมเข้าออฟฟิศบิวเทียมนะจริงๆมีหลายแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ผมเอาไป test กว่าจะได้ใช้อ่ะ ผมต้อง test ได้สิ่งที่ดีที่สุด จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งกันแดดอ่ะ คือเอาที่ผมใช้เลยนะผมเป็นผู้ชายเว้ย ผมเป็นผู้ชายที่แบบว่าขี้เกียจทาสกินแคร์มาก แต่ไม่ได้ไงเราต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ทุกอย่างมัน น้อยขั้นตอนมากที่สุดในการทาก่อนออกจากบ้านแล้วก็ชุ่มชื้นที่สุดและผมไม่ชอบให้มันแบบเหนียวเหนอะหนะหน้ามันด้วย เฮ้ยไม่ชอบให้เหนียวเหนอะหนะหน้ามันคืออะไรวะไม่ชอบให้เหนียวเหนอะหนะหน้าไม่มัน และไม่หนักหน้า ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแต่งหน้า แต่ชอบหน่อยละกันเพราะว่าทำงานเนาะใช่ ก็เพิ่มความมั่นใจแต่ว่าวันไหนที่เป็นแบบว่า everyday look หน้าผมก็ แน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทากันแดด นั่นแหละครับผมแล้วมัน บางคนไม่ทากันแดดระวังนะฮะผม ระวังผมไม่รักนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อะไรฮะ ทาวันละหลอดไปเลยจริงๆผมจะบอกว่าใช้ได้นานมากหลอดนี้นะครับ ใช่ฮะ
ขายข้างบนหน่อยขายข้างบนหน่อย
100 หลอดต่อปี อะไรนะ
เธอขายข้างบนหน่อย
หมดปี2027อีก2 ปี ใช่ไหม เดี๋ยวนะปีนี้ปีอะไร2025ใช่ไหม2025เนาะ อ๋อก็ ใช้ได้อีก2 ปีจริงๆปีใหม่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้แบบว่า ผู้ใหญ่ให้แบบว่า ลูกหลานอะไรเงี้ยซื้อครีมกันแดดให้ได้ไหมครับมันก็เหมือนเป็นการบอกรักอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ บอกรักยังไง อะไรนะ เอาไหมเอาสิเอามาเลยรักสิครับเอา ฮะรักจริง เอาจริงๆไม่ติ้ง โอ้โหเขารู้หมดเลย
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันเหรอ
ทีที จำได้ไหมคนดี
ปิ้งนั่งทีที อะไรนะ
จำได้ไหมคนดี
ไม่ได้จำไม่ได้แล้ว น้องเป็นแค่นี้นะ
ไก่จ๋า
โอ้โห
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
อยากฟังไก่จ๋า
โอ้ย ไก่จ๋าครับผม ภาษาจีนนะ你问我爱你，就是我爱你有几分？ครับ Midnight เหรอ
เต้นด้วยลืมเหรอลืมเหรอเต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้ can't see at midnight อุ้ยเหมือน spoil สิไม่เอา ไม่เอาอย่า มาจะมาหลอกถามไม่ได้ no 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 I ไม่พูดกับ you แหละ no no ไม่ได้
เอากุหลาบก็ได้ปะ
อุ้ยให้ลองเต้นทำไมไม่มีอะไรเลยไม่ได้เต้นช่วงนี้ก็ฝึกแบบว่าแนะนำครับ กุหลาบโอ้ย เอาจริงๆไหมทุกเพลงที่พูดมาร้องได้หมดแต่ว่า
ไปร้องที่งานด้วย
you understand กุหลาบกุหลาบ you understand กุหลาบไหมกุหลาบไหม กุหลาบละเด้อพอแล้วหากไปฉันไป ก็มีเราอะเรากับเราร้องกันสองคนก็พอ ลองวันทีดีกว่า เฮ้ยอยากฟังอยากฟังอยากไม่ พี่อยากฟัง พี่ฟังหนูร้องโอเคไหมอ่ะอยากฟังทุกคนร้องยองวันทีนะฮะ ขอบคุณที่เธอไม่รู้หัวใจ ที่ได้มีเอาไว้เพื่อรักใครสักคนไม่ต้องหาเหตุผล ว่าฉันรักเธอ ได้ยังไง จะให้ไปมีคนไหนไม่ต้องการ เมื่อฉันได้มีเธอความหวังว่าก็หายไป รู้และได้เข้าใจ เก่งอ่ะ
รักบอสนะ
เก่งมากเหินปั้ง เชี่ยๆเลยขอบคุณครับรักเหมือนกันนะฮะ
โอ้โห
คอแห้งนิดหนึ่งครับผม อ๋อ จะผ่าตัดใช่ไหมครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสู้ๆนะครับขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะแข็งแรงปลอดภัยอ๋อ คน นี่เหรอ 加油加油นะครับผม Be healthy okay Hope you success everything อยากฟังเลยนะ ใส่姐姐我爱你你爱我吗你爱我吗เดี๋ยวสำหรับ ประชากรชาวไทยนะฮะ เวลาผมพูด你爱我吗ให้บอกว่าอ้ายนะแปลว่าเธอรักฉันหรือเปล่า你爱我吗โอ้ เนี่ย 中国人啊
แปลว่าพี่
คนจีนใช่อ๋อผมพูดไทยไม่ได้นะ อังกฤษไม่ได้เลยนะ
อายภาษาอีสาน
ไอ้โอ้อย่าพูดถึงเขาเรียกว่าศัพท์ไทยเดี๋ยวเขาจะงงกันไอ้
ขอหมอลำเลยจ้า ขอหมอลำเลย
ไอ้คนจน มันไม่ได้มันบ่ได้นะ มันศัพท์มันทับกันเกินไป มันคือใช่ไหม เหมาะขนาด เหมาะขนาดเนี่ย
เอามาให้หมด
อันนี้มีแบบผมอยากรู้ว่าใครมาหาผมครั้งแรกบ้างไหม The first time to meet up เรา ครั้งแรกใช่ไหมครับ บอสของตก When I be you
เฮ้ยเสื้อขาวเสื้อขาว เสื้อมันขาว
เสื้อเหลือง
เสื้อมันขาว
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาของผม เดี๋ยวผมเอาไปซักให้ ใช่ไหมอะไรที่มันไม่ใช่ปัญหาของเรา ถูกใช่ไหม ใช่ไหมมันเป็นปัญหาของพี่เชอรี่หรือเปล่า <laughs> เล่นตลกอีกแล้วอะไรนะหมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลายัง ยังอีกอ่ะบิวตี้ครับผมอะไรยังครับให้อีกเนาะให้อีก วันนี้เขาใจดีนะทุกคนนะฮะทุกคนครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับช่วงนี้นะฮะบิวเพียมเนี่ยเขาลดสูงสุดถึง 60% ฟังไม่ผิด 60% ช็อปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับผมโปรดีๆแบบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้และใครหากันแดดอยู่กับอยากลองแบบหาสักแบรนด์หนึ่งที่อยากใช้นะ BAREME ครับอยู่ด้านโน้นนะครับกล่องสีฟ้าเหลืองนะฮะ ผมไม่ใช่เซลล์นะฮะผมเป็นพรีเซนเตอร์ฮะใช่ ขายไม่เก่งหรอกใช่แต่ซื้ออย่าง
ซื้อแล้ว
อ๋อ
แม่โชว์
ใช้ได้3 ปี เรื่องอะไรเราใช้ด้วยกันอะไรนะฮะ กันแดดไหม อยากให้กันว่า แน่นอนฮะ
นี่เขาเป็นแม่นะ
เขาเป็นแม่เหรอคนไหนเป็นแม่ แม่จ๋า ผมหิวว่า แม่ขา แม่
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
บอกอย่างนี้ แม่ครับตั้งใจทำงานนะครับ ตั้งใจทำงานมาเลี้ยงดูผมนะครับ นะครับแม่จ๋า โอ้ยอ้อนไป
ดีนะไม่ใช่แม่
เขินตัวเองพูดอะไรอย่างนี้มากเลยนะฮะ อะไรนะ อ้อนแม่จ๋า ที่รักจ๋า สู้ๆนะครับตั้งใจทำงานนะ อย่าเหนื่อยมากเกินไปนะรู้เปล่า
ไล่พี่สาวไปทำงานด้วย
พ่อ อ้อนพ่อด้วยได้ไหม พ่อครับ
เหนือแดดนี้ยังมีพ่ออีกเหรอ
เหนือแดดนี้มีพ่อ
แสบตามาก
พ่อครับตั้งใจทำงานนะครับ มีใครมีอะไรอีกไหมฮะ
ไล่พี่สาวไปทำงาน
พี่สาว
ไล่พี่สาวไปทำงาน
พี่สาวครับ พี่สาวเหนื่อยไหม รู้ว่าเหนื่อยนะ สู้ๆนะงานก็ต้องทำบอสก็ต้องหาใช่ไหม เนี่ยอย่างวันนี้ก็ต้องลา งานหรือลาออกก็ไม่รู้ อ๋อลางานโอเค อย่างวันนี้ก็ลางานมาหาแต่เธอดื้อนะ เธอระวังนะถ้าเธอลางานมาหาบ่อยๆระวังวันถ้าสมมติว่าเกิดกรณีที่แบบว่าเราต้องลากันหานะผมแบบเป็นห่วงครับ คิดถึงทำไมก็ลางานมาหา ไม่แนะนำให้ลางานมาหาแต่ก็ถ้าคิดถึงก็ลามาหาได้นะครับใช่
คิดถึงก็ต้องมา
ลูกสาว เป็นพ่อ
เป็นทุกอย่าง
ดีไม่เป็นลุงนะ <laughs> เป็นพ่ออยู่ใช่ไหม ลูกสาว ตั้งใจเรียนนะ
ปวดหัววะ
พรุ่งนี้มีเรียนด้วยเหรอให้พี่ไปส่งเหรอ อะไรนะอ๋อ พ่อไม่ใช่พี่พ่อท่องไว้ พ่อพานไม่เอกออ่างพ่อ พรุ่งนี้ <coughs> อะไรนะ
พ่อ
ไว้หนวดก่อน ไว้หนวดแล้ว พ่อพรุ่งนี้มีเรียน ผมเป็นพ่อโอเค ว่าไงลูกสาว โอ้ยลูกสาวสู้ๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปส่งไหม พรุ่งนี้เรียนเสร็จอยากกินอะไรครับ เหมือนพ่อแปลกๆนะพ่อแปลกๆอะไรนะแม่ไปไหน นั่นสิแม่ไปไหนนะ ตอนนี้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว สงสัยต้องแบบว่า เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวทำไงดี เหงาจังเลย
จ้างอะไร
อยากมีคนมาช่วยเลี้ยงลูกแถวนี้จัง
บอกบิวเทียมบอกบิวเทียม
เจ้าชู้มาก ไม่ not bad boy นะ good boy นะ no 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 bad bad no bad boy no bad boy ใช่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  no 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 no
โอ้ยเหนื่อย
对对啊对ใช่ใช่ครับผมก็ แหม ทำไมมองแบบ อยากมีเรื่องกับเราแบบ มองขนาดเนี้ย
หาเรื่อง
อยากมีเรื่องหรืออยากมีอะไร อะไรนะเขาเป็นแม่ แม่ แม่จ๋า หลายล่ามากวันนี้
ข้างหลังอยากยืมตังค์
ข้างหลัง อันนี้แฟนคลับมาเลยแบบลูกหนี้
อยาก
ได้ไหมหรอ
ไง
ได้มาเลย
ยืมสัก20อยากติดเธอ
ได้เอาเลยอ่ะ
เออ
ยืมใจเลยเหรอ120อ่ะ120นะ
โอ้โหยืม20
คืนเมื่อไหร่คืนพรุ่งนี้ เอ้ย
เอ้ย
อย่านะ อย่านะอันตรายนะ หยอกหยอก
เชียร์
นะครับผมมาคืนที่ไหนหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามถึงบ้านเลย ไปตามถึงบ้านเลย ฮะ ย้ายบ้านหนีเดี๋ยวเราย้ายหนีตามบ้านแหละ
คนไทยไปเรื่อย
งงกันสิงงกันสิ
คนไทยไปเรื่อย
ใช่ อ๋อพูดไทยได้นิดหน่อยครับ
ครับ
你好
เป็นคนที่ไหนครับ
你好เนี่ยเจเจีย เจเจีย เจเจียอยู่ไหน宝贝宝贝妹妹妹妹妹妹จริงเหรอไม่ไม่เหรอ ไม่ไม่เหรออ๋อ
ไม่เมื่อยเหรอ
ไม่เมื่อยเหรอ ไม่เมื่อยยังร้อนไหม ร้อนไหม
บอกแล้วว่าอย่านั่งใกล้กัน
เป็นแฟนให้เปล่า ไม่เอาแฟนอยากได้อะไรครับบอกเลย อะไรนะ
ขอแอร์
อะไรนะ
ขอแอร์
ร้อนใน ช่วงนี้ก็ แหม ร้อนในจริงเหรอ
จริง ไม่ทันอ่ะ เอาไม่ออกเอาไม่ออก
ทำไมเรารู้สึกว่าเราเขินแต่เวลาถ้าเราใส่กัน โอเคฮะ
เอาไม่ออก เอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่าชัตเตอร์พังเอาอีกเอาอีกเอาเร็ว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 
ร้อนในเหรอทำไมช่วงนี้เทรนร้อนในมาเหรอ
ใช่
แต่เพื่อนผมร้อนในบ่อยมากเลยนะ
คนไหนก่อน
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ไหนก่อน
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ถ่ายรูปไหมจ๊ะ
ไม่ถ่าย
ถ่ายได้ถ่ายมาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ
สามท่าค่ะสามท่า
ตรงนี้ไหมลึกๆหน่อยไหมจะได้ถ่ายโอเคเนาะแต่ว่าจอโอเคเนาะสีโอเคนะฮะ ละ
โอ้ย
มองล่างเลยครับ มองล่างไปนะ ไม่มอง
ล่างเกินล่างเกิน
เอาอีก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  บอที่ดี เอาอีกเอา ร้อนหน่อยร้อนหน่อยปวดคอ
บอสอย่าอมข้าว
เหนื่อย
เจี๊ยบ กล้องล่างเลยครับ บอสครับ
คิมตอนบอส
ตาย